เอาล่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในรายการซินเอเชียโอกนะครับผม โอเควันนี้จะมาเล่นมาลอมาฮอตขั้นเทพออนไลน์นะ เออห่างหายจากการทำคลิปไปหลายปีมากเลยครับผมไม่ถึงปีหรอกเป็นเดือนอะขี้เกียจคนมันขี้เกียจอะช่วยไม่ได้ครับผมไปเริ่มกันเลย หมู หมู มือหมากอนุบาลซะด้วย ต้องเจอ อุ้ยดูลายฮอตมันดีลายโปรตุเกสคุณโปรตุเกสปะเนี่ย อืมตัดดูสิ ตัวนี้เลย อ่าเดินกว่าจะเดินกว่าจะมึงจะเดินนะ แค่ภาพผมขยับมา โอกาสโอกาส อืม อืมอืม สุดยอดมาก อืม มึงมันเดินคนนี้ได้ช้าจังวะ เดินนานจัดเดินนานจัด เออทำอะไรดีวะ ไปกูก็โดนแดกเอ้ยมันไม่โดนหนูวะ เดินหน้ากันเลย อืม เดี๋ยวนี้ตึงเครียดขึ้นทุกวันทุกวัน เฮ้ย เฮ้ยรู้ทันรู้ทันมันจะกินกู <laughs> มันแดกไม่ได้ เอ้ยอะไรวะเนี่ย มันนี่กันเลย มันจะเดินมาทางฝั่งนี้มันก็โดนฝั่งนี้มันก็โดนไงแผน คนดักแล้วไอ้คนนี้มันเป็นคนเดินช้าชิบหายเลย มันขึ้นมาแบบนี้เหรอ ไม่โดนหรอกใช่ผมเอาชิบหายแล้ว เมื่อกี้ผมผมก็กินมันเลยครับอ้าวอ้าวโอ้ยมันกินหัวจังวะ อืมขยับไม่ได้ขยับก็โดน ขับนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ยแม่ง เริ่มเริ่มตึงเครียดแล้วแต่เวลาเดินขึ้นไปเรื่อยๆจะได้ชนะ เฮ้ย มันเข้าแล้วมัน นี่ ไอ้เอ้า มันกินสองได้เลยอ่ะ อันนี้มันกินสองไม่เป็น โอ้ยไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วเดินเดินรีบเดิน ชิบหายมันโหดจังวะ แฮมึงเสร็จกูแน่ เอาชิบหายแล้วไอ้ชิบหายมันแดกดูวะ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยผมจังหวะนี้โอกาสโอกาสไม่มี เอ๊ะมันกินไม่ได้นี่มันกินไม่ได้ โง่ใช่วะเอากินได้เฉย เดินมา แล้วกูก็แตกอ่ะ เรียบร้อย มาโชว์ความโหดออกมาแล้ว โอ้เจ็บมือ โชว์ความโหดการเล่นหมากรุกของผม โชว์ให้มันรู้ว่าใครเจ๋งที่สุด สำลัก เอามึงเสร็จกูแน่ ผมจะลองเล่นแบบเลื่อนหมาตัวเดียวไปก่อน สถานการณ์ไม่ปลอดภัย ให้มันชิดมุมไปเลยเอ้ยต้องมาดักตรงนี้ต้องมาดักตรงนี้ดักตรงนี้ดักตรงนี้ ดักดักไว้ดักไว้ อ้าว ไอชิปหอย อืม เดินไม่ได้ชิบหายแล้วจะแพ้อีกแล้วเนี่ย อ้าว คนมาเล่นโง่โทษที โอ้ทำไมดูวะ อืม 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 อืมอืมอืม อืม อ้าว นี่ผมยอมแลกแล้วเนี่ย ทางไหนก็โดนตัวเนี้ย นี่ก็โดน ขยับตัวนี้เลย มันไม่กินนะกินไม่ได้หรือเปล่า ตัวนี้กินได้อยู่แล้ว ชิบหายแล้วกูทำไงดีวะ ต้องจะได้จะได้มีที่เดิน อ้าว จบเกมอ่าจบเกม ไม่เอ้ยแพ้อีกแล้วอืมไม่เป็นไร ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเป็นเท่านี้ครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกดติดตามไปด้วยครับผม ขอจบการเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ